สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ช่างปานจะมาต่อ สวิตช์2ตัวควบคุมไฟ1หลอดนะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สวิตช์3ทางนะครับ เดี๋ยวเรามา ลงมือต่อกันเลยแล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่าต้องใช้สวิตช์แบบไหน ถึงจะต่อแบบนี้ ต่อควบคุม ไฟ1หลอดควบคุมด้วย2สวิตช์ได้นะครับ อันดับแรก จำง่ายๆเลยครับวิธีต่อ ด้านบน มันจะมีอยู่2ขีดที่เห็นใช่ไหมครับ2ขีดที่เห็น นะเราจะมีเนมเพจบอกวิธีการต่อนะครับ เป็นวงจรวิธีการต่อนะครับ เราจะเน้นตรงที่2ขีดนี้เป็นหลัก จะเป็นแบบนี้จะเขียนว่า1 3แล้วก็0นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือ เขาเรียกสวิตช์3ทางครับ เรามาต่อกันเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลา เสียบไปเลยครับ1กับ3เสียบไปเลยครับ เราจะเป็นคู่ๆอย่างนี้ครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับ นะ เสียบไปเลยครับเส้นไหนก็ได้ เสียบเข้าไปเลย จะบิดซ้ายบิดขวาเอียงตะแคงซ้ายตะแคงขวาบิดไง ก็ได้หมดครับ นี่ฮะต่ออย่างนี้ นะวิธีการจำเทคนิคเล็ก ง่ายๆบิด จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็ใช้ได้ บิดนี้ก็ใช้ได้ตรงๆนี้ก็ใช้ได้ นะครับ ต่อไป เราจะมามีผมเตรียมแล้วสาย อย่างนี้ จะเป็นเหมือน มาจากเมน เอามาเข้า ที่ด้านหนึ่งเห็นไหมที่เขียนว่าที่มีตัวเลขคำว่า0นะ เป็นเลข0นะครับ เสียบเข้าไปเลยดูไหนก็ได้ครับ ดูไหนก็ได้ เสียบเข้าไปเลย เห็นไหมครับ ทีนี้หลอดไฟนี่ผมเตรียมไว้แล้ว เมื่อเราเสียบเข้าไปนี้แล้วนี่คือสายเมนนะครับ ไฟจะเข้าด้านนี้เป็นหลัก ไฟจะเข้าด้านนี้เป็นหลัก แล้ว อีกเส้นหนึ่งที่มาจากหลอดไฟ ก็คือเส้นนี้ เอามาเสียบอีกด้านหนึ่ง อีกเสียบอีกด้านหนึ่ง ที่เป็นเลขศูนย์เหมือนกันดูไหนก็ได้ครับเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปแล้ว นี่เสียบเข้าไปแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้สายเมน ที่จะเข้าไปหาเบเกอร์ นะผมจัดนิดหนึ่ง นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้นี่เป็นสายเมน ไฟเข้า อีกเส้นหนึ่ง วิ่งตรงไปเลยครับ วิ่งตรงไปเลยเป็นสายนิวตัน นี่สายไฟ นี่สายนิวตัน เทคนิคจำเหมือนเดิมก็คือเส้นนี้ สีน้ำตาลเป็นไฟ สีฟ้าเป็นนิวตัน วิ่งตรงไปเลยครับ ไปเข้าขั้วไฟเลย ไปเข้าขั้วไฟเลย แต่ทีนี้ผม จะมา test ให้ดู ผมจะมา test ให้ดู เทคนิคการจำนะครับอย่าลืมครับ สองเส้นคู่ ไฟเข้าหนึ่งสวิตช์ จากหลอด มาเข้าอีกหนึ่งสวิตช์แล้ววิ่งตรงจากหลอด มาเข้าเมนเลยครับ ผมเตรียมเบเกอร์ตัวเล็กไว้แล้ว ใส่เข้าไป วงจรนี้ต้อง test ให้ดูครับว่ามันทำงานยังไง ทุกคนสามารถเอาไปต่อได้นะครับ เอาไปใส่ที่ หนึ่งสวิตช์อยู่ตรงที่ตรงประตูห้องนอน เมื่อเราเข้าห้องเปิดตัวนี้ แล้วเวลาเรานอนเราเอนตัวลงไปนอนแล้วเอาสวิตช์นี้ไปไว้บนหัวนอน เราไม่ต้องลุกไปปิดไฟแล้วเดินคำมืดๆมานอน เราสามารถเอื้อมมือปิดที่หัวนอนเราได้เลยครับ ผมจะเปิดแล้วนะ นี่นะเปิด นี่สายไฟนะผมจะจุ่มเช็คให้ดูไป เปิดไปเจอครับ เนี่ยสายไฟ นี่อยู่ต้นไม่มีไฟนะครับ เส้นนี้มีไฟ เนี่ย เป็นไฟก็จะวิ่งไป เราเปิดเมื่อไรก็วิ่งไป วนมาออก เข้าสวิตช์ไม่เข้าหลอดไฟไม่ใช่เข้าสวิตช์ เรามาลองดูเลยกันเลยครับ เนี่ยตอนนี้ปิดด้านเดียวกันหมด เปิดครับ นะหลอดไฟติดแล้ว ครับ เนี่ยเปิดปุ๊บหลอดไฟติด ปิด ปุ๊บหลอดไฟดับครับ มาเปิดด้านนี้ เปิดปุ๊บหลอดไฟติด ปุ๊บหลอดไฟดับ ทีนี้ มาเปิดด้านนี้ มาปิดด้านนี้กันบ้าง เปิดครับ ไฟติดครับ ปิดครับนะฮะเปิดนี้เปิดค้างไว้นะ มาปิดที่อีกข้างหนึ่ง ดับแล้วครับ นะสมมุติว่าเราตื่นจากที่นอนขึ้นมาตื่น เราเปิดไฟกลางดึก เราเอื้อมไปที่หัวนอนครับเปิดเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เดินไปครับทำธุระส่วนตัวกลับมานอนปิด ได้เหมือนเดิมครับ ยกตัวอย่างอีกที่หนึ่งคือ ถ้าอย่างเอาไปติดประตูหน้าบ้าน มีหลอดไฟอยู่ตรง เขาเรียกอะไร ห้องโถงหน้าบ้าน ทีเนี้ย กลางคืนเราออกไปข้างนอกเราปิดประตูรั้ว เอาสวิตช์ตัวนี้นะครับเดินไปไว้ที่ประตูรั้วหนึ่งตัว แล้วก็เอาไว้ตรงประตูทางเข้าบ้าน ประตูที่จะเข้าไปในภายในบ้านให้อีกหนึ่งตัว นะครับ เวลาเราออกไปข้างนอก เราเปิดตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้เปิดที่ประตู ออกจากบ้าน เมื่อเราไปถึงรั้วประตู ไฟติดนะเราก็เดินไปเป็นมืด ไปเป็นมืดเมื่อไปถึงรั้วประตูเราปิดประตูรั้วเสร็จปั๊บเอามือเอื้อมเข้ามาปิดสวิตช์นี้ครับ เห็นไหมครับไฟดวงหน้าบ้าน ตรงโถงหน้าบ้านก็จะดับ ไปทำได้อีกหลายรูปแบบครับ ไฟนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นหลอดเดียวนะ จะพ่วงไปเป็น2หลอด3หลอดก็ได้ครับ สมมุติว่าจะควบคุมด้านข้างของบ้าน ก็ พ่วงตอบได้เลยครับเอาไว้หน้าบ้าน1หลอดด้านข้างซ้าย1หลอดด้านข้างขวา1หลอด เราเปิดควบคุมด้วยตัวนี้ตัวเดียว นี่ครับ ช่วยได้เยอะครับ ทำให้ไม่ต้องเดินมืดๆเวลา เข้าออกบ้านหรือเข้าห้องนอน หรืออีกที่หนึ่งที่เขานิยมเอาไว้กันก็คือ บันไดขึ้นชั้น2ครับ เปิดด้านล่าง ก่อนขึ้นบันไดครับ ขึ้นบันไดเสร็จ จะเข้าห้อง สวิตช์นี้อยู่หน้าห้องจะเข้าห้อง ก็ปิดปุ๊บ นะไฟก็ดับ ดึกๆลงมา ออกจากห้อง ไปชั้นล่าง เปิดครับ เดินมาถึงชั้นล่าง เดินมาถึงชั้นล่างก็ปิดครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้งานแบบไหน ผมก็มีแนะนำแค่นี้ครับ ผมหวังว่า สวิตช์3ทางต่อแบบนี้จะ ช่วยให้เพื่อนๆและท่านผู้ชม ได้นำไปใช้ นะครับ ขอบคุณที่รับชมและฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ